นั่นไปไหนพี่น้อง ไปไหน มือสมัง กับบ่มือสมังบ่คือกันเนี่ยพี่น้อง ไปไหนขี่ก็เป็นนี่แหละครับว่าขี่ก็เป็น
กดติดตามช่อง Babbanban ให้นำเด้อครับ ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับมื้อนี้มาถ่ายควายครับ ช่อง Babbanban ครับ โอ้ย มายามพ่อเล็ก เพิ่นได้ควายงามมา เพิ่นว่าเพิ่นอยากขาย จักเพิ่นซื้อมาเท่าไหร่ล่ะ โอ้ ใส่เสื้อแดงหมวกลายเถอะเนาะ โอ้
ครับ
สวัสดีครับพ่อเล็กครับ
สวัสดีครับ
โอ้ ได้ควายงามไหมเนาะมื้อนี้
ควายงาม ส่ำผู้มัก
ส่ำ
ผู้ฮู้ครับ
ครับ โอ้ ควายฮู้แท้เนาะ
ขี่ได้พร้อม ขี่ได้
ขี่ได้พร้อม
ขี่ได้พร้อม
โอ้ โอ้ย ควายลาวงามอีหลีครับ ควายงาม ควายงามครับ ควายงามขี่กะได้ลาวว่า
ขี่ได้ ขี่ได้
โอ้ งามคือลาวว่าอีหลีเบิ่งแหน่ครับ โอ้ย ควาย สุดยอดเลย สุดยอดควาย ขาวจูนพูน ควายจะได้สมาขาวแท้ โอ้
ควายบ่ทาครีม
โอ้ย บ่ทาครีมมันขาวเนาะ คันทาลิปสติกเพราะว่ามันแดง เอ้า มา คือบ่อยู่ซื่อๆแท้ล่ะ แนวนี้
มันไกลคอก มันไกลคอก มันอยากเข้าคอก
อ๋อ ไกลคอก มันอยากเข้าคอก
เอาให้มันอยากให้มันกินมึง
เออ อัน สิขายราคาเท่าไหร่ล่ะเนี่ย
50,000 นี่ละ ต่อรองได้
โอ้ 50,000 ต่อรองได้
ครับ
มุ้ยหม่องตีตัวเลย
เอาไปเอา
โอ้ย ขาถกขาถอน
เอาไปเอาครับ บ่มี
ลูกบักหยังล่ะเขาว่า
ห่วย บักหยังเนาะล่ะ ฝนหลวงบ่
ฝนหลวงบ่ ฝนหลวงอัน
หลวง
ฝนหลวงพ่อใหญ่อันนุนั่นบ่
แม่น แม่น แม่น
โอ้
ฝนหลวงพ่อใหญ่นุ
โอ้ ฝนหลวงพ่อใหญ่นุบ้านโคกกอง ลูกฝนหลวงก็งามปานนี้บ่
ปากใหญ่เด้
ปากใหญ่ งัวจักปีครับนี่
15 เดือน
15 เดือน ปีกว่า โอ้ เปิดราคาไว้ 50,000 เนาะ
ครับ
ต่อรองได้
ต่อรองเอา
ค่าส่งจัก 5,000 ก็เป็นอยู่ดอก
<laughs> แข้งขาใหญ่
แข้งขาใหญ่
เท้าเยอะ
เท้าเยอะ แนวผู้ไทยก็บ่เคยเบิ่งควาย บ่จักมันแข้งขาใหญ่แข้งขาน้อย ผู้เบิ่งล่ะเบิ่งเอา ว่าแท้อันอยู่คอนี่แฮงงาม มันมีเหลือกเด้พี่น้อง อันนี้มันบ่แม่นมันขาถกขาถอนดอก เหลือกกิน
เหลือกกินมัน
แม่น
เหลือกกินมัน
แม่นนะ หน้าก็งาม
โชว์หน้านี่ล่ะ โชว์หน้าเนี่ย
โชว์หน้า โอ้
บอกได้เด้ ยิ้ม
ยิ้มพร้อมนะ โอ้ เสียงกินหญ้ามาคักแท้
ไปให้เรื่อย เอาให้เรียบ
โอ้ย เสียงกินหญ้ามาคักแท้ว่ะ
บ่ต้องตัดหญ้า เอามันนี่ไป
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เสียงกินหญ้า พวด นมสี
นมสีครับ
นมสี
บ่มีติ่ง
บ่มีติ่ง
มีแต่หัวมัน
มีแต่หัวมัน หัวนมบ่แม่นหัวมัน
หัวนม
หัวมัน ควายตัวนี้มันใกล้สิเสื่องแล้วบ่เนี่ย
มันก็อยากอยู่
เบิ่งทรงเนาะ
แม่น
เอ้า พวกควายเพิ่นว่ามันขี่เป็นนี่เด้เพิ่นว่า ลองเบิ่ง
ง่วยแม่
บ่ มันตื่น มันตื่นเกิบบูดซิดอก
เออ มันตื่นเกิบบูด
บ่ได้ขี่ดอก แล้วล่ะ มันตื่นแล้ว
ไปเจ้าขึ้นไปขี่
ว้า มันก็เห็นข่อยมันเนี่ย
เห็นก็บ่เป็นหยังดอก
เออ
นั่น ไปไหนพี่น้อง ไปไหน มือสมัง กับบ่มือสมังบ่คือกันเด้พี่น้อง ไปไหน ขี่ก็เป็น นี่แหละเขาว่าขี่ก็เป็น เออ เพราะว่าผู้นี้มัน ผู้นี้เราเคยขี่มา แล้วกลับโลด ควายก็แฮงดีแล้วว่ะ
มันสิออกไป
เอา ไปทางใดก็ไปโลด
ผู้เดียวมันสิไปกิน มันสิไปกินหม่องหญ้ามันผู้เดียว
เอาพี่น้อง ไปไหนขี่ก็เป็น เออ
อันนี้ไป แต่ว่าสิส่งขาไป อันนี้มันคาก็เก่งกว่า
มันตื่นเกิบบูด ไปไหนพี่น้อง ขี่ก็เป็น เอา สุดยอด สุดยอด อันล่ะพี่น้อง คันผู้ใดสนใจก็จั่งทักทายมาเด้อ อัน พ่อเล็กฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
080
080
476
476
1324
1324 เอา ใผสนใจก็ติดต่อมาหาพ่อเล็กเด้อ บ้านดอนซี
ตำบลดงบัง อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ
ครับ
มาหาเด้อ
ครับ เอา คลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อเล็กครับ ผม
ครับผม
เอา สวัสดีครับ
คือแล้ว คือแล้ว